โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีชาวเกม GTA V FiveM Roleplay Boxing ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับ Channel PI Gamer เรามาลุยกันต่อกับ mod ภาพสวยนะครับ ตัวนี้เป็น Redux for Low PC นะครับ เป็น mod ในส่วนของ Redux นะครับสำหรับในส่วนของสเปคคอม ที่ไม่แรงนะครับสำหรับลงได้นะครับ ตัวนี้มันเป็นแบบฉบับ Low PC นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารายละเอียดนะครับ ตัว mod เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันจะน่าสนใจไหมตอนนี้ไม่ได้ลง ReShade นะครับ ไม่ได้ทำการลง ReShade อะไรเลย สีสันสภาพอากาศจะเป็นอย่างนี้นะครับ โทนก็ไม่ได้เล่นในส่วนของแสงหรือว่าเงาอะไรเลยนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ย ค่อนข้างไปทางเดิมๆของเกมนะครับ เพราะว่ามันปรับแต่งในส่วนของตัวเกมเนี่ยน้อยลงมากนะครับ ในส่วนของ ENB เนี่ยไม่ได้ลงนะครับ ตอนนี้ปัญหาใหญ่ก็คือในส่วนของ ENB นะครับ ENB เนี่ยถ้าใครลง ENB นะครับของ QV ใน plugin นะครับ บอกได้เลยว่า FiveM บินแน่นอนนะครับ นะครับ แต่ในส่วนของ ReShade นะครับ ReShade เนี่ยเราสามารถลงใน plugin ได้นะครับ ใช้งานได้ไม่โดนแบนแน่นอนไป เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องราวดีกว่านะครับ ในส่วนของเวลากันดีกว่านะครับ6โมงนะ9นะครับ12 15 18 21นะครับ เที่ยงคืนตี 3นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ ไม่ได้มืดไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่ได้ลง ReShade ด้วยซ้ำนะครับ ไม่ได้มืดนะครับ ตัวนี้ โอเค แล้วก็เวลาเป็นปกติแล้วกันสัก9นาฬิกาแล้วกันนะครับ ในส่วนของสภาพอากาศหรือว่าตรงนี้บ้างนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก้อนเมฆนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ผมว่าไม่ค่อยเห็นรายละเอียดนะ จริงๆนะ ขอดูตอนฝนตกหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง แล้ว Thunder เราเป็นยังไง ไม่ค่อยเห็นรายละเอียดอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นฉบับ Low PC นะครับ ตอนนี้นะครับ FPS อยู่ที่ ร้อยกว่าๆเนี่ยร้อยหน่อยๆนี่แหละนะครับ มาดูกัน FPS อาจจะได้ไม่เยอะนะครับ ผมปรับค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ นี่ นะครับ mod ที่มันเป็น Low PC นะครับ เราจะเห็นว่า มันจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า slow system performance ไหมครับ ตัวนี้นะครับ slow system performance นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเกิดจาก ตัว mod นะครับ กับตัว ReShade ด้วยไหม น่าจะเกี่ยวกับตัว ReShade ด้วยนะครับ มันใช้ฟังก์ชันนี้ได้แสดงว่า mod พวกนี้เนี่ยจะอิงไปทาง Boost FPS นะครับ ถ้า mod ภาพสวยจริงๆอ่ะมันจะไม่มีคำสั่งนี้นะครับ ตอนที่ขยาย resolution เนี่ย มันจะไม่ได้คำสั่ง slow system นะครับตัวนี้เลยนะ แต่ mod ตัวนี้มันได้นะ เห็นไหมเนี่ย slow system performance เนี่ยมันได้ มันใช้งานได้ แสดงว่า mod ตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็น mod ที่กินสเปคนั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวก็ดูในส่วนของกราฟิกนะครับ ผมปรับก็ ใกล้เคียงที่จะสุดนิดไม่สุดนะครับ เป็นการ restore การตั้งค่านั่นก็คือในส่วนของ Shadow นะครับเป็น High ที่เหลือเนี่ยเป็น Very High นะครับ ประมาณนี้เลยนะการตั้งค่าถือว่าสูงพอสมควรนะครับ ในส่วนของ Post FX เนี่ย มันกินสเปคนะ ก็เลยปรับเป็น normal ไปนะครับ ประมาณนี้การตั้งค่านะครับ ซึ่งสูงอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ FPS เนี่ยถือว่าทำได้โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้กินสเปคเวอร์นะครับ ถ้าผมปรับ normal ทั้งหมดเนี่ย FPS ดีกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ก็เลยเอามาให้ดูประมาณนี้นะครับไป ในส่วนของตรงนี้การาดคาสิโนนะครับ มันเป็นยังไง เราเห็นไปแล้วนะครับว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรอธิบายเพิ่มเติมนะ เพราะว่า mod พวกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับตัวเกมเดิมๆซะมากกว่า อีกหนึ่งอย่างก็คือในส่วนของ ReShade นะครับ ลองเติม ReShade ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ที่ผม มองดูนะครับ 3 PI 38 นะครับ PI 38 เนี่ยอาจจะสวยขึ้นก็ได้นะครับ ลักษณะประมาณนี้เลย คนเล่น 390 นะครับ FPS ก็ประมาณ100กว่าๆนะครับ ReShade ตัวนี้กินการ์ดจอโหดมากเลยนะ การ์ดจอวิ่งไป 100%ด้วยนะครับ โอ้โห ลื่นไหม ดูก่อน มันก็ปกตินะครับ ถ้าปรับต่ำเนี่ยผมว่า FPS ดีกว่านี้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปสอนโหลดสอนลง เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรรายละเอียดที่แบบว่าน่าสนใจขนาดนั้นครับ มันเป็นแค่การปรับของพวกสภาพอากาศ ปรับตัวละครอะไรพวกนี้นะครับ นิดๆหน่อยๆ มันไม่เหมือนกับ mod ภาพสวยตัวเต็มนะครับ ตัวนี้มันเป็นแค่ฉบับ low PC หรือว่าเป็น คอมที่ไม่แรงอะไรพวกนี้มันลงได้ประมาณนี้ไปโหลดดีกว่า โอเคนะครับ เราก็อยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ Graphic by PI Gamer ตัวนี้เป็น Redux for PC นะครับ หรือว่าจะเป็น Low PC อ่ะ เพราะว่าดู prop ดูอะไรต่างๆนะครับ มันเหมือนเดิมกับตัวเกมเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างออกไปทาง Low PC ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าสีรายละเอียดเนี่ยมันจืดชืดมาก แล้วก็ดูแบบ เหมือนจะเป็น mod Boost FPS มากกว่านะครับ ประมาณนี้ตอนที่ผม test เอาไว้นะครับ รายละเอียดอะไรเนี่ย มันจืดๆนะครับพูดง่ายมันจืดๆมันสีมันไม่ค่อยสวยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ มาดูได้แล้วก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ มีไฟล์ประมาณ 99.5 เมกะไบต์เลย ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะครับ โอเคโหลดเสร็จแล้วก็ คลิกนะครับ1ทีแล้วเลือกแสดงในโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือก cut หรือว่า Copy ก็ได้นะ ผมจะเลือก cut แล้วกัน นะครับ แล้วก็ปิดหน้าต่างไปพับมา มาที่หน้าเดสก์ท็อปนะ มาที่ไอคอน FiveM คลิกขวา Open File Location นะครับ FiveM Application Data นะครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ mod นะครับ คลิกขวา แล้วเลือก Place เพื่อวางลงไปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ mod พวกนี้เนี่ยไม่ติดกับระบบ Pure Mode หรือว่ากัน mod นะครับ ทั้ง L1 แล้วก็ L2 คลิปนี้ มีประมาณนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหา mod ลง FiveM ก็ ฝาก mod ตัวนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ผมเป็นคนเขียนขึ้นมาใหม่นะครับ จากหน้าเว็บไซต์ fimod.com นะครับ เอามาทำลง FiveM นะครับ แล้วก็ผมก็ทำ mod แจกนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรแล้วแหละ ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ